สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่อง Memory Dream Fun นะครับ วันนี้เรากลับกันมาอีกครั้งนะฮะ กับการรีวิวเว็บตูน ซึ่ง อี พี นี้เนี่ยอาจจะยาวสักหน่อยนะครับ จึงจะแจ้งให้ท่านผู้ชมทราบไว้ก่อนนะครับว่า อาจจะยาวแน่นอนนะครับ เพราะว่านี่คือจักรวาล YLab จักรวาลเว็บตูนที่ยิ่งใหญ่พอๆกับจักรวาลปาร์คแทจุนเลยทีเดียวนะครับ แล้วจักรวาลนี้มีเรื่องราวอะไรสนุกๆบ้างนะฮะ เราไปรับชมกันได้เลย YLab นะครับ เป็นบริษัทที่ก่อนจะมาแจ้งเกิดโด่งดังทุกวันนี้เขาเคยมีชื่อเดิมมาก่อนว่า ยอนอินวันโปรดักชั่นนะฮะ ซึ่งได้เริ่มต้นเปิดบริษัทในปี สองพันหก นะครับ แล้วก็ในปีต่อมาหลังจาก บริษัทก่อตั้งได้ไม่นานนะครับ ก็ได้มีส่วนร่วมกับสำนักพิมพ์ในหัวนิตยสารอย่างโชกากุกังมันเดย์ซันเดย์ จี เอ็กซ์ นะครับ เป็นนิตยสารรายใหญ่ของญี่ปุ่นเลยนะครับ ซึ่งเราจะรู้จักกันดี ก็จะทำให้เราได้เห็นว่านะครับทำไมบริษัทนี้บางทีถึงมาโผล่ๆในโซน manga ของญี่ปุ่นได้นะครับ เนื่องจาก เขาเคยมีการร่วมงานกันมาก่อนนั่นเองนะครับ และถ้าใครเคยได้อ่านเว็บตูนช่วงนี้นะครับ ก็จะเห็นการ์ตูนใหม่เรื่องนึงที่ลายเส้นคุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดีนะครับ กับ ด็อกเตอร์สโตน นะครับ ซึ่งไปปรากฏอยู่ในเว็บตูนสีเขียวให้หลายคนได้ชวนสงสัยนะครับ ว่านั่นใช่อาจารย์โบอิชิที่เขียนเรื่อง ด็อกเตอร์สโตน หรือเปล่านะครับ นั่นก็คือเรื่องใหม่ที่มีชื่อว่า Super String Marco Polo นั่นเองนะครับ หลายคนที่อ่านเรื่อง ด็อกเตอร์สโตน นะครับ อาจจะงงๆใช่ไหมครับว่าทำไมแกมาเขียนฝั่งเกาหลีได้ แต่จริงๆแล้วเนี่ยนามปากกาคำว่าโบอิชินะฮะ ตัวจริงของคนวาดนะครับ ไม่ใช่ชาวญี่ปุ่นนะครับ แต่ว่าเป็นชาวเกาหลีที่มีชื่อว่าปาร์คมูชิกนะครับ แต่แกเนี่ยดันไปดังที่ญี่ปุ่นนะครับ จากการร่วมงานที่ผมได้กล่าวไปแล้วนะครับ จึงไม่แปลกใจว่าทำไมแกไปโผล่ในเว็บตูนได้นะครับ หรืออีกหนึ่งคนที่เรารู้จักคุ้นเคยคุ้นหูกันดี เป็นสมาชิกของค่าย YLab เหมือนกันนะครับ นั่นก็คือนักวาดที่มีชื่อว่ายังคยองอิวนะฮะ วาดเรื่องสุดดังมาแล้วมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตุลาการทมิฬนะฮะ Defense Devil Area D นะครับ แล้วแกก็มีเขียนภาพในนิยายของค่ายสยาม ที่มีชื่อว่า Burning Hell นครแห่งพระเจ้าอีกด้วยนะครับ ต่อมาในปี สองพันเก้า นะครับ บริษัท ยอนอินวัน ก็ได้เปลี่ยนชื่อครั้งแรกเป็น ยอน สตูดิโอแลบ นะครับ หรือว่า YLab ในปัจจุบันนั่นเอง ในปี สองพันสิบเอ็ด เนี่ยครับ YLab เขาก็ได้เปิดตัวเว็บตูนต่อเนื่องเลยนะ กับเรื่อง Promise of an Orchid นะครับ ที่แต่งเรื่องโดยฮยอนจู จองนะครับ วาดโดยปาร์คจินฮวานนะครับ ที่เนเว่เว็บตูน จนโด่งดังนะครับ ทั้งยังมีการแบบรับออกแบบตัวละครแอนิเมชันนะฮะ ให้ เอส เอ็ม Entertainment ซึ่งเป็นค่ายเพลงเกาหลีสุดดังเบอร์ใหญ่ๆที่ เรารู้จักกันดีนะครับ อย่าง Girl Generation เอ็น ซี ที นะครับ แล้วก็ Super Junior นะฮะ อาจจะมีหลายๆวงที่ผมไม่ได้กล่าวถึงไปก็ขออภัยนะครับ แค่นั้นยังไม่พอนะครับ บริษัทนี้นะฮะ ก็ได้เปิดตัวการ์ตูน อย่างต่อเนื่องในด้านของญี่ปุ่นกับแกรนจัมป์ด้วยนะครับ สำนักพิมพ์ชูเอชะนะฮะ บริษัท YLab นั้นก็ไม่ได้รับผลิตแต่ การ์ตูนเว็บตูนอย่างเดียวนะครับ แต่เขายังรับผลิตดนตรี ภาพยนตร์และเกมอีกด้วยนะครับ หรือจะมีการโปรโมทโดยการจ้างนะครับ ให้เอาไปดัดแปลงเป็นเว็บตูน อะไรแบบนั้นด้วยก็มีนะครับ YLab นะครับ ได้ทำผลงานมากมายให้ชาวเว็บตูนได้อ่านกันอย่างสนุกสนานเพลิดเพลินนะครับ ผมเองก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับ แต่ก็ความด้วยที่จักรวาล YLab มันมีความกว้างใหญ่มากนะครับ ทางเว็บไซต์ของเขาเองก็ได้มีการสโคปจักรวาล แล้วก็ชี้แจงไว้ในเว็บไซต์ของเขาเลยว่าอย่างนี้นะครับ จักรวาลที่หนึ่งนะครับ ที่เขาได้จัด ออกมานะครับ นั่นก็คือจักรวาล Super String นะครับ จักรวาลที่ผมได้อ่านมาแล้วบางเรื่องนะฮะในเว็บตูน จึงทำให้คาดการณ์ได้ว่าจักรวาลนี้นะครับ จะเน้นไปในเส้นทางของการต่อสู้ อาจจะมีโลกแฟนตาซีเหตุการณ์อะไรก็แล้วแต่ที่มีพลังเหนือมนุษย์ หรือว่าเหนือธรรมชาตินะครับ อาจจะมีบางเรื่องที่ เป็นการต่อสู้ธรรมดาด้วยก็มีนะครับ ก็คือเน้นการต่อสู้ มากๆนั่นเองนะครับ สำหรับจักรวาล Super String นะฮะ ซึ่งเรื่องใหม่มาโคโปโลเนี่ยก็อยู่ใน Super String นั้นด้วยนะครับ ต่อมาก็จะเป็นจักรวาล Blue String ที่ผมค่อนข้างอ่านเยอะพอสมควรนะฮะกับ YLab นะครับ ในจักรวาลนี้ ก็ จะเป็นจักรวาลที่เน้นไปทางปัญหาสังคม เด็กนักเรียนครูและความรุนแรง ที่เป็นการสะท้อนสังคมรูปแบบหนึ่งนะครับ ในเรื่องราวต่างๆ ส่วนมากก็จะเป็นเรื่องราวใน Y High School นั่นเองนะฮะ ผมได้อ่าน จักรวาลนี้แล้วก็รู้สึกชอบเป็นอย่างมาก เดี๋ยวเราจะค่อยมาคุยกันในเรื่องนั้นนะครับ แล้วก็จักรวาล Resting นะฮะ เป็นจักรวาลแนวรักๆใคร่ๆนะฮะ ที่มี เรื่องราวความสัมพันธ์พิเศษมากมาย แต่ภายใต้นะฮะ ทีมที่เป็นด้ายแดงแห่งโชคชะตา ก็คือเป็น Destiny ของกันและกัน อ่า เป็นรักๆอะไรแบบนั้นนะครับ แล้วก็ เห็นมันมีภาพปรากฏออกมาแล้วนะครับกับ ในอนาคตที่คาดว่าน่าจะมาเร็วๆนี้นะครับกับ Gold String ซึ่งดูจากชุดนะฮะจากภาพก็เป็น น่าจะเป็นรักย้อนยุคแฟนตาซีใส่ชุดฟูฟ่องอะไรประมาณนั้นนะครับซึ่งในเว็บตูนปัจจุบันเนี่ยก็มีแนวๆนั้นค่อนข้างเยอะอยู่พอสมควรนะครับแต่เอาจริงๆแล้วเนี่ย วันนี้ผมก็จะมาแนะนำเป็นการ์ตูนบางเรื่องที่อยู่ใน Blue String เท่านั้นนะครับเพราะว่า เรื่องอื่นๆในอ่าสตริงอื่นๆผมอาจจะไม่ได้อ่านทั้งหมดนะครับ และนอกเหนือจากนั้นก็อาจจะมีแนะนำไปบ้างเล็กน้อยนะฮะถ้าท่านผู้ชมได้ตัดสินใจเข้าไปอ่านกันนะครับแต่ถ้าใครจะเล่นมุก G string อะไรเงี้ยนะฮะมันไม่มีนะฮะ มีแค่ Blue Red Gold นะฮะแล้วก็ Super เท่านั้นนะครับ โอเคครับเรามาเริ่มกันเลยดีกว่ากับจักรวาล Blue String เรื่องแรกที่ผมจะแนะนำในวันนี้นะครับ นั่นก็คือ เรื่องที่มีชื่อว่า โรงยิมฮันดริมนั่นเองนะฮะการ์ตูนแนวนักเรียนนักเลงเลือดร้อนนะครับที่นำโดย ชอนยองฮานะฮะก็คือพระเอกของเรื่อง ผู้ซึ่งย้ายโรงเรียนมาใหม่นะครับแล้วเขามีคติที่ว่า ถ้าตัวเองดูอ่อนแอเท่ากับว่าตายนั่นเองนะครับเขาเคยคิดว่าการอดทนเนี่ยโดนแกล้งโดนอะไรมาเนี่ย อ่ามันจะช่วยได้นะครับแต่ในความเป็นจริงมันช่วยไม่ได้นะครับเขาก็เลยมีแนวคิดว่าถ้าแรงมาก็ต้องแรงกลับต้องเปลี่ยนสภาพให้เป็นผู้ล่านั่นเองนะครับ จนกระทั่งเนี่ยเขาก็มีชื่อเสียงขจรกระจายไปทั่วนะฮะสามารถรวบรวมกลุ่มแก๊งต่างๆเข้าไว้ด้วยกันได้นะฮะไปยึดโรงเรียนนู้นโรงเรียนนี้นะฮะด้วยความแข็งแกร่งของเขาเองนะครับ จนกระทั่งแก๊งของเขาเนี่ยโดนถล่มนะฮะโดยเพียงคนคนเดียวนะครับที่ใส่เสื้อฮู้ดสีแดงนะครับ อัดจนเละนะฮะแทบสู้ไม่ไหวนะครับ ไอตัวพระเอกนะครับชอนยองฮาเนี่ยเขาก็เลยเกลี้ยกล่อมเป็นอย่างมากนะครับก็เลยพยายามจะไปตามหาไอ้เจ้าชายเสื้อฮู้ดคนนั้นนะครับ แล้วปรากฏว่า เขาก็โดนอัดจนหมดสภาพนะฮะแบบเป็นเด็กน้อย ที่ไม่สามารถทำอะไรได้เลยนะครับเขาก่อนที่จะหมดสติไปก็หันไปเห็น เสื้อตัวนั้นนะฮะเขียนว่าโรงยิมฮันริมนั่นเองนะครับ เขาตามหาชายคนนั้นนะครับจนรู้ชื่อว่า คังซูโฮนะครับแล้วก็ตามมาที่สถานที่แห่งหนึ่งนะครับแล้วเขาก็พบว่าสถานที่แห่งนี้เป็นการประลองใต้ดินที่เอานักเรียนนักเลงเนี่ยมาต่อสู้กันนะครับแล้วก็รู้ว่าซูโฮเนี่ยคือแชมป์โลกใต้ดินแห่งนี้นะครับเขาจึงตัดสินใจที่จะวัดกันดูสักตั้งนะครับตั้งแต่โดนอัดไปคราวที่แล้วนะครับแต่ว่า ยังไม่ทันจะได้ไปต่อยกันนะฮะก็โดนคนมาขวางแล้วก็โดนอัดเละไม่เป็นท่า กลายเป็นน็อก ภายในสนามไปนะครับ และยังไม่ได้ทันได้เอาคืนเนี่ย ก็สลบไปก่อนนะครับ ตื่นขึ้นมา ก็มาพบผู้หญิงคนหนึ่งที่ชื่อว่าอิมฮันริมนะฮะ เธอก็ เล่าคร่าวๆว่า บุคคลที่เขาตามหา ก็คือ ซูโฮเนี่ยอยู่ที่โรงยิมแห่งนี้ที่เรียกว่าโรงยิมฮันริมนั่นเองนะครับ เขาเนี่ยก็เลยพยายามที่จะ พัฒนาตัวเองให้เก่งกว่าซูโฮให้ได้นั่นเองนะครับ เรื่องราวก็จะเป็นแนวแบบ ต่อสู้นะครับ เอาชนะในโลกใต้ดินอะไรประมาณนี้เลยนะครับ โดยการไปฝึกที่ค่ายโรงยิมฮันริมนั่นเองนะครับ ตัวละครตัวเอกตัวเนี้ยมันก็มีการเชื่อมจักรวาลไปยังเรื่องของ Study Group ด้วยนะครับ ซึ่งตัวชองยอนฮาเนี่ยเขาก็จะเป็นอาหลานกับตัวเอกในเรื่อง Study Group นะครับ ซึ่ง อิมฮันริมเนี่ยก็จะไปปรากฏตัวอยู่ในเรื่อง การศึกษาที่แท้จริงต่อไปด้วยนะครับ เรื่องต่อมานะครับก็สนุกไม่แพ้กันนะครับ เป็นเรื่องของหลานนะครับยอนชองฮาที่มีชื่อว่ายุนกามินที่ผมได้กล่าวไป ตอนต้นนะครับ ยุนกามินเนี่ยก็เป็นเด็กที่หัวบื้อจัดๆนะครับ เข้าขั้นแทบจะเรียกว่าโง่เลยทีเดียว แต่ว่าเขาก็อยากพัฒนาตัวเองให้เก่งขึ้น โดยการไปเข้าเรียนโรงเรียนที่ขึ้นชื่อว่าเกเรสุดขั้วอย่าง เทคนิคยูซองนะครับ โดยมีแนวคิดที่ว่าหากเขาอยู่ในบรรดาเหล่าคนเกเรที่ไม่ตั้งใจเรียนแบบนั้นเนี่ยเขาก็จะดูฉลาดขึ้นมาบ้างนะฮะ แต่ความฉลาดเขากลับไม่ได้เพิ่มขึ้นนะครับ มีเพียงแต่ความวุ่นวายที่เพิ่มขึ้นในโรงเรียนแห่งนี้เท่านั้นนะฮะ เนื่องจากพวกนักเลงในโรงเรียนแห่งนี้ก็พยายามจะหาเรื่องเขาอยู่ตลอดนะครับ ประกอบกับโรงเรียนแห่งนี้ก็ยังเป็นเขตอิทธิพลของแก๊งที่มีชื่อว่าแก๊งยอนแบ็กด้วย เป็นอ่าที่ซ่องสุมกำลังนะครับ ที่เหมือนส่งตรงนักเรียนนักเลงเนี่ยจากโรงเรียนนี้ ไปเป็นแก๊งโดยตรงนะครับ โดย มีพีฮันอุนลูกชายของนายใหญ่ยอนแบ็กควบคุมอยู่อีกทีนะครับ ยุนกามินเนี่ยเขาก็ ตั้งใจจะตั้งใจเรียนนะครับ จึงได้ตั้ง Study Group ขึ้นมาเพื่อรวบรวม คนอยากเรียนแบบเขานะครับ แต่วันๆมันกลับไม่ได้เรียนเลยนะฮะ เพราะว่ามีคนคอยจะมาหาเรื่องอยู่ตลอดเวลา แล้วก็อาจารย์คนสำคัญของยุนกามินที่เขาเคารพนะครับ ก็จะโดนห่างเลขไปด้วยนะครับ ยุนกามินจึงต้องตัดสินใจแก้ไขสถานการณ์ด้วยวิชาที่เรียนมาจากอานะครับ หรือก็คือ กังฟูนะฮะ จนกลายเป็นคนที่มีชื่อเสียงในด้านต่อยตีไปแทนนะครับ เรื่องนี้มันก็มีปมหลายอย่างนะครับ แล้วก็แบบต่อสู้ได้สนุกมากๆนะครับ การต่อกรระหว่างยุนกามินกับแก๊งยอนแบ็กจะเป็นยังไงต่อไปก็ต้องลองไปติดตามนะครับ เรื่องต่อมาที่เราจะมาแนะนำนะครับ นั่นก็คือเรื่องการศึกษาที่แท้จริงนะครับ ที่มาครั้งนี้ตัวละคร ในเรื่องโรงยิมฮันริมนะฮะ หรือว่าอิมฮันริมเนี่ยเธอได้ไปฝึกวิชามาจนแกร่งกล้านะครับ แล้วก็กลับมาในรูปแบบของ กรมควบคุมครูนะฮะที่จะมาจัดการกับครูที่มีนิสัยที่ไม่ดีนะครับ แล้วก็จะก่อให้เกิดปัญหา ในภายหลังแบบตาต่อตาฟันต่อฟันนะฮะซึ่งได้รับอนุญาตแล้วจากรัฐให้ดำเนินการใดๆได้โดยไม่มีความผิดนะครับ โดยมีนะฮะฮาวาจินนาเป็นต้นแบบรุ่นพี่ในการใช้ชีวิตของเธอนะครับ เรื่องนี้ต้องบอกว่าได้หยิบยกเอาประเด็นร้อนๆต่างๆมาขมวดปมไว้นะฮะแล้วก็เอามาทำเป็นการ์ตูนได้ดีมากๆนะครับ กับปัญหาสังคม ที่แบบว่าตีหน้าจนชาเลยก็ว่าได้นะ คิดว่าน่าจะถูกใจนะฮะสำหรับคนที่ ไม่ถูกใจคุณครูบางท่าน ที่มีพฤติกรรมเหมือนในเรื่องอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าการ์ตูนเรื่องนี้มันไม่ได้เล่นงานครูเพียงอย่างเดียวนะครับ ยังมี การสอน เนื้อเรื่องนะฮะการใช้ชีวิตและก็สังคม ยังมีประเด็นที่ซับซ้อนเกี่ยวกับปัญหาของนักเรียน ปัญหาของผู้ปกครองบางท่านบางประเภทนะครับ ที่ทำให้กรมควบคุม ครูเนี่ยต้องเข้าไปจัดการนะครับ เป็นการ์ตูนสะท้อนสังคมที่ดีอีกเรื่องหนึ่งนะครับ แล้วก็ในเรื่องเนี่ยสุดมันสุดพีคมากๆนะครับ เป็นเรื่องหนึ่งที่อยากจะแนะนำ มากๆเลยทีเดียวนะครับ เรื่องต่อมานะครับที่จะแนะนำก็คือกลโกงโลกพนันนะครับ ถ้าใครเคยอ่านเรื่อง Study Group นะครับ มันจะมีโรงเรียนเล็กๆ ซึ่งทำรายได้จากการพนันอยู่นะครับ มันก็คือการเชื่อมโยงจักรวาลแบบเนียนๆถึงเรื่องนี้นะฮะ กลโกงโลกพนันนั่นเอง ที่ตัวเอกของเรานะครับ ดันกอนอู ชายหนุ่มม.ปลายนะครับ ที่ต้องเข้ามาอยู่ในโรงเรียนที่ไม่ต่างจาก Study Group นะครับ เพราะว่ามีทั้งนักเลงนักเรียนเต็มไปหมดนะครับ แต่สิ่งที่ต่างกันในเรื่องนี้คือทุกคน สามารถเล่นพนันได้อย่างอิสระนะฮะ แล้วก็วางเดิมพันของรางวัลเป็นเงินหรืออะไรก็ได้ อีกด้วยนะฮะ ซึ่งเดิมทีในโรงเรียนนี้ไม่ได้เป็นแบบนี้นะครับ แต่ได้มีเด็กคนหนึ่ง ที่ชื่อว่าโอแท็กยองนะครับ มาทำการเปิดกิจการพนันที่นี่ โดยมีพวกนักการเมืองพวกตระกูลแชโบนะฮะ หรือว่าคนที่ร่ำรวยเนี่ย มาร่วมวง แจมในโรงเรียนแห่งนี้ด้วยนะครับ แถมด้านกอนอูเนี่ยตัวเอกของเราเนี่ย ยังมีชื่อเสียนะครับ ที่พ่อของตนเป็น นักการเมืองที่ ทุจริตนะครับ แต่ว่าการมาครั้งนี้ จะทำให้โรงเรียนแห่งนี้เปลี่ยนไปนะฮะ เพราะว่าดันกอนอูเข้ามาแล้วนั่นเองนะครับ ดันกอนอูมีความแค้นอะไรกับโอแทคยองนะครับก็ต้องไปติดตามนะครับ ถ้าหากใครชอบการเล่นเกม การดวลเกมแบบสไตล์ Liar Game นะฮะ บาคุ ลับลวงหลอกนะฮะ หรือว่าโคตรเซียนโรงเรียนพนันเนี่ย ผมเชื่อว่า ทุกท่านน่าจะชอบเรื่องนี้มากๆเลยนะครับ อ่า น่าจะชอบได้ไม่ยากด้วยสไตล์กวนๆของพระเอกด้วยนะ ก็แนะนำนะฮะ กลโกงโลกพนัน เรื่องต่อมาก็จะมาถึงเรื่องแนวการบูลลี่กันบ้างนะครับ กับเรื่องที่มีชื่อว่าเหยื่ออย่างผมต้องรอดนะครับ กับพระเอกที่มีชื่อว่าอิมดาจุน ที่ต้องคอยเป็นกระโถนรองมือรองเท้าให้กับคนที่แกล้งเขาทุกวันนะครับ จนกระทั่งวันหนึ่งเนี่ย อิมดาจุนถูกบูลลี่ที่โรงเรียนจนเขาแบบเกิดอารมณ์ชินชานะครับ และเขากำลังจะตัดสินใจฆ่าตัวตาย ปรากฏว่าเขาหันไปเห็นข่าวนะครับ เกี่ยวกับเด็กนักเรียนคนหนึ่ง ที่ถูกบูลลี่เหมือนกันนะครับ ได้ก่อเหตุฆาตกรรมพวกหัวโจกที่คอยบูลลี่ตัวเขานะครับ ถึงหลายศพด้วยกันนะครับ อิมดาจุนจึงเปลี่ยนเป้าหมายจากการฆ่าตัวตาย ไปเป็นการเล่นงานพวกที่มาบูลลี่เขาแทนดีกว่านะฮะ เขาจะแก้แค้นมันได้สำเร็จหรือไม่นะฮะ ก็ไม่มีใครรู้นะครับ แต่ว่าอิมดาจุน ได้ตัดสินใจลงไปแล้วนะครับ โดยการผลักหัวโจกไปให้รถชนจนขาเป๋นะฮะ แต่หลังจากนั้นหลังจากแก้แค้นไปแล้วนะครับ ชีวิตเขาก็เปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิงนะครับ เพราะว่าเมื่อข่าวดังขึ้น พ่อแม่ก็ไม่ต้องการคนที่มีชื่อเสียอย่างเขานะครับ ที่ไปทำร้ายร่างกายคนอื่น แล้วก็กลายเป็นคนมีชื่อเสียขึ้นมา ไม่มีโรงเรียนให้ไป เพราะว่า โดนไล่ออกหรือว่าโดนกดดันจากโรงเรียน จึงจำเป็นจะต้องออกมานะครับ แล้วก็ไม่มีครอบครัวให้หันหลังกลับไปหานะครับ จากครั้งหนึ่งที่เคยโดนรังแกนะครับ เขาก็เลยต้อง ออกมาใช้ชีวิตคนเดียว ข้างนอกนะครับ โดยการเอาชีวิตรอด ให้ได้นั่นเองนะครับ เรื่องนี้ขอบอกว่าโคตรดีนะฮะ ดึงอารมณ์คนอ่านได้มากจริงๆนะครับ โดยเฉพาะ คนที่ถูกแกล้งมาตลอดอย่างอิมดาจุน หรือว่าตัวเอกของเรานะครับ ที่ทำให้เกิด อิมแพค ในใจผู้ชมอย่างมากนะครับ อ่า จึงควรค่าเป็นอย่างยิ่งนะครับ สำหรับการอ่านเรื่องนี้นะ แล้วก็เรื่องนี้นะฮะ ที่ผมจะแนะนำนะครับ ก็จะเป็น เรื่อง อ่า ที่ผมเคยอ่านนะครับ จริงๆแล้วเนี่ย บลูสติงเนี่ยยังมีเรื่องอีก มากกว่านี้ แต่ผมได้หยิบยก เรื่องที่ตัวเองอ่านมาเท่านั้นนะครับ มันก็คือ เรื่องยุคแห่งความป่าเถื่อนนะครับ ที่กล่าว ถึงมาจิโน่นะครับ นักเรียนกำพร้าที่ถูกโบสถ์รับเลี้ยงดูตั้งแต่เด็กนะครับ เขาถนัดการ ต่อยตีมากนะฮะจนแบบเด็กๆแถวนั้นเนี่ยกลัวเขากันไปหมดนะครับแต่แล้วโชคชะตาก็เล่นตลกนะครับที่เขากลับมีหน้าตาเหมือนกับเด็กเนิร์ดคนหนึ่งที่ชื่อฉายาว่าไอ้จินทึมนะครับไอ้จินทึมเนี่ยเป็นเด็กมัธยมปลายที่ คอยแต่โดนบูลลี่จากพวกนักเลงนะครับอยู่ตลอดเวลา และในวันนั้นนะครับจีโน่ผู้เข้าไป ที่นั่นโดยผิดจังหวะนะครับพวกนักเลงก็เลยเข้าใจเขาว่าเป็นไอ้จินทึม ก็เลยพยายามจะอัดเขานะฮะจนมีเรื่องราวกันเละเทะไปหมดเป็นช่วงเวลาเดียวกันที่จินทึมของเรานะครับกระโดดลงมาจากดาดฟ้าแต่การกระโดดครั้งนี้กลับมีเงื่อนงำอะไรบางอย่างอยู่นะครับ และเขาถูกพ่อของจินทึม ข่มขู่บังคับขู่เข็นนะครับให้ตัวเขาที่มีหน้าตาคล้ายกันเนี่ย ดำเนินการทำตัวเป็นจินทึมต่อไปในโรงเรียนแห่งนี้นะครับ โดยมีสาวคนหนึ่งเนี่ยที่ รู้ความลับของเขาเพียงคนเดียว เท่านั้นนะฮะไม่รู้ว่าพ่อของเขา รัก ตัวจินทึมมากน้อยแค่ไหนนะครับก็ต้องไปติดตามกันอ่าแล้วก็ยังมีอีกเรื่องนึงนะครับที่ผมอยากจะแนะนำมากๆนะครับนั่นก็คือเรื่อง Reality Quest นั่นเองนะครับ Reality Quest นะครับจะเกี่ยวกับเด็กชายที่ชื่อฮาโดวานนะครับเขาเป็นเบ้ ให้แก่พวกอิลจินนะครับหรือว่าอันธพาลที่ใช้ความรุนแรงเป็นอย่างมากในโรงเรียนนะครับ เขาจะเป็นเบ้ที่แตกต่างจากคนทั่วไปนิดนึงเพราะว่าเขาจำเป็นจะต้องเล่นเกมนะครับเพื่ออัพตัวละครให้พวกอันธพาลพวกนี้นะครับเมื่อเขาถูก ได้รับคำสั่งมานะครับหรือว่าจะไปหาไอเทมหายาก เพื่อเอามาขายต่อหรือมาทำอะไรก็แล้วแต่นะครับก็จะถูก บังคับนะครับโดยการให้ไปเล่นเกมนะครับไอ้ค่าชั่วโมงเกมก็ต้องเติมเองนะครับเกมก็ต้องเล่นเองแล้วต้อง drop ของหายาก ให้ได้เพื่อมาให้พวกนี้ด้วยนะครับ วันหนึ่งเนี่ยถ้าเกิดว่าเขาทำไม่ได้เนี่ยเขาก็อาจจะโดนอัดเละเทะเหมือนก่อนหน้านี้นะครับ มีวันหนึ่งเขาก็เลยถูกบังคับขู่เข็นนะครับให้ทำตามคำสั่งก็คือให้ไปหาไอเทมหายากมา ถ้าเกิดทำไม่ได้นะครับในวันพรุ่งนี้เนี่ยเขาก็จะโดนอัดเละเทะแล้วก็ถูกแก้ภาพ ให้ผู้หญิงที่เขาชอบได้เห็นความอับอายอะไรประมาณนี้นะครับเขาก็เลย กลับบ้านไปนะครับ ด้วยความที่ไม่อยากโดนอัดนะครับแล้วก็ไม่อยากอับอายเขาก็เลยพยายามเล่นเกมเพื่อหาไอเทมต่างๆพวกนี้นะครับซึ่งเป็นไอเทมหายากมาก เขาทำคนเดียวก็ไม่มีทางได้นะครับก็จะมีคนในเกมนะครับที่เป็นบุคคลนิรนามซึ่งเขาไม่รู้จักเนี่ย พยายามเล่นไปกับเขาด้วยนะครับ เพื่อหาดาบดาบอันนี้นะครับ พอของ drop ออกมานะครับ เขาเนี่ยก็แบ่งปันนะครับ ให้กับคนนิรนามคนนี้ที่ช่วยเขาเล่นเกมนั่นเองนะครับ ส่วนดาบอีกอันนึง เขาก็กำลังจะเอาไปให้ ตัวของอันธพาลอิวจินที่คอยรังแกเขานะครับ แต่กลับกลายเป็นว่าระหว่างที่เล่นเกมอยู่นะครับ เขากลับสลบไปนะครับ ภาพสุดท้ายที่เขานึกได้นะครับ ก็คือคนที่เล่นเกมอย่างหนักนะครับ จนร่างกายไม่ไหว แล้วเกิดตายไปตามข่าวนะครับ แต่ปรากฏว่าเขาตื่นขึ้นมาอีกครั้งนะครับ มาอยู่ตรงเหตุการณ์ที่เขาพยายามเล่นเกมหลายๆหน้าจอนะครับ ที่ห้องเรียนแล้วก็กำลังจะโดนพวกอิวจินอัดนะครับ แต่ว่า เขาก็คิดว่ามันเป็นความฝันหรือเปล่า จนกระทั่ง หมัดได้กระแทกเข้าไปที่หน้านะครับ ก็ทำให้ความจริง กระจ่างนะครับ ว่าเขาเนี่ยย้อนกลับมาตอนช่วงเวลาที่ จะเล่นเกม นั่นเอง เมื่อโดนอัดอย่างไร้ความปราณีนะครับ เขาก็เลยพยายามป้องกันตัวนะครับ แต่ เขาก็สู้ไม่ได้นะครับ เพราะว่าเขาเป็นคนอ่อนแอ ไม่ใช่คนที่แข็งแกร่งอะไรนะครับ จนกระทั่งเนี่ย มีหน้าต่าง quest อันนึงโผล่ขึ้นมานะครับ เขาก็สวนหมัดกลับไปยังอิวจินคนนี้นะครับ จนล้มลงกระแทกพื้นนะฮะ อ่าค่าพลังต่างๆก็ถูกอัพหน้าต่างต่างๆก็ถูกอัพขึ้นมานะครับ เขาก็เลยตกใจมากว่าเกิดอะไรขึ้นกับตัวเขากันแน่นะครับ ตอนหลังเขาเลยมารู้ว่าเขาเนี่ยมีความสามารถในการอัพ status เหมือนตัวละครนะครับ หากเขาทำภารกิจใดภารกิจหนึ่งได้นะครับ เขาก็จะได้ปลดล็อกกุญแจเพื่อมาสาน skill ของเขานั่นเองนะครับ แต่ว่า ภารกิจที่ว่าเนี่ย มันดันกลายเป็นว่าให้ไปอัดพวกอิวจิน จากค่ายโบราเมดงนั่นเองนะฮะ แล้วก็ขึ้นเป็นประธานของ ค่ายค่ายนี้ให้ได้นะครับ เขาก็เลยไม่รู้จะทำยังไงนะครับ เพราะว่า เขาก็เป็นเพียงแค่คนธรรมดานะครับ ไม่ใช่คนเก่งกาจในการต่อยตีอะไรนะครับ เรื่องราวมันก็เลย ปนความฮานิดนึงนะครับ แล้วก็มีความสนุกในการ ดำเนินเรื่องนะฮะ ถ้าเกิดว่าใครสนใจก็ไปอ่านกันได้นะครับ กับ Reality Quest อีกหนึ่งผลงานของ YLab ที่น่าติดตามนะครับ นอกจากนี้นะครับผมก็ยังได้อ่านของจักรวาลซูเปอร์สตริงอย่าง ยอดมนุษย์สาวยุคหินนะฮะ ก็จะเป็นเรื่องราวของซุกฮี สาวเหนือมนุษย์นะครับ ผู้ใช้ชีวิตอมตะภายใต้รูปลักษณ์อันแสนเยาว์วัยนะครับ เธอใช้ชีวิตมาอย่างโดดเดี่ยวด้วยพลังมหาศาลมากกว่าพันปีนะครับ จนกระทั่งวันหนึ่งเนี่ยเธอได้พบกับแจชินนะฮะสัตวแพทย์หนุ่มนะครับ ที่เห็นเงินเป็นสำคัญในชีวิตนะครับ เขาเก็บค่ารักษาแพงๆกับคนไข้ที่พาสัตว์ มารักษาตัวในโรงพยาบาลของเขานะครับ จนมีเงินมีทองมากมาย แต่แล้ว ดันกลับพบว่านะครับตัวเองเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายและกำลังจะตายนะครับ จากที่เคยเห็นเงินสำคัญนะครับ เขาจึงหันไปรักษาสัตว์ให้ซุกฮีสาวแปลกๆที่นำเต่าดึกดำบรรพ์นะฮะมาให้เขารักษา ด้วยอ่ารายจ่ายที่ไม่ได้แพงเหมือนเดิมนะครับ หมอหนุ่มหมดอาลัยตายอยากกับชีวิตแล้วก็คิดว่าจะตาย นะครับ แต่แล้วซุกฮีสาวปริศนาก็ได้ช่วยเขาเอาไว้นะครับ เรื่องราวของหญิงอมตะผู้สูญสิ้นศรัทธาในการมีชีวิตกับชายหนุ่มที่ดิ้นรนเพื่อให้รอดต่อไปอีกวันจึงเกิดขึ้นนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องในซูเปอร์สติงที่ น่าชมอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ผมก็แนะนำให้ไปอ่านกันนะ เรื่องต่อมานะครับ ก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ผมรู้ว่าสนุกเช่นเดียวกันนะครับ กับเรื่อง Death Ride นะฮะ เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเด็กมัธยมปลายกลุ่มหนึ่งนะครับ ที่บังเอิญไปเจอซอมบี้จากไหน ก็ไม่รู้เข้านะครับ ทำให้เด็กมัธยมปลายกลุ่มนี้นะครับ ถูกซอมบี้กัดนะครับ แล้วก็ท่ามกลางซากศพเดินได้พวกนี้ที่มีอยู่ทั่วเมือง ซอมบี้สายพันธุ์ ต่างๆที่ปรากฏทั่วเมืองนะครับ พวกมันทั้งไวกว่าฉลาดกว่าโหดกว่านะครับ ทำให้ตัวเอกของเราก็ไม่อาจจะหนีพ้นโชคชะตาไปได้นะครับ แต่กลับกลายเป็นว่าตัวเขาเองนะครับ แม้จะเป็นซอมบี้ไปแล้วก็ตาม สติสัมปชัญญะนะครับ ก็ยังอยู่คล้ายกับหนังเรื่อง Warm Body นะฮะ และถ้าเขายังมีชีวิตอยู่ เขาก็จะหาทาง ที่จะแก้ไขมันเช่นเดียวกันได้ด้วยนะครับ นี่จึงเป็นเนื้อเรื่องของเนื้อเรื่องนี้แบบคร่าวๆนะครับ และเรานะฮะก็จะมาจบกับเรื่องสุดท้ายของคลิปนี้กันนะครับ กับเรื่องที่มีชื่อว่า King Game นะครับ เด็กหนุ่มนามว่าฮวังโชมินนะครับ ผู้เป็นเหยื่อของเพื่อนๆที่โรงเรียนในการถูกบูลลี่นะครับ ได้สูญเสียพี่ชายฮวังมูเจไปจากอุบัติเหตุรถยนต์นะครับ แต่พี่ชายคนนั้นเนี่ยเป็นพี่ชายที่อยู่ในแก๊งนักเลงสุดโหดอย่างแก๊งกองพลจักรพรรดินะครับ ซึ่ง ชอบใช้ความรุนแรงไปทำลายคนอ่อนแอนะครับ ไปบูลลี่คนอื่นไม่ต่างกับคนที่เคย รังแกเขานะครับ แถมพี่ชายของเขาเนี่ยก็ไม่เคยช่วย น้องชายสักครั้งเลยนะครับ น้องชายอย่างฮวังโซมินเนี่ยเขาก็พยายามขอร้องตั้งหลายครั้งนะครับ มันเลยทำให้รู้สึกเฉยชากับการจากไปของพี่ของเขามากๆนะครับ แต่บังเอิญในวันนั้นฮวังโชมินได้รับโทรศัพท์เครื่องหนึ่งมาจากตำรวจที่ส่งมอบให้เขานะครับ ในนั้นเนี่ยก็จะมีไลน์กลุ่มนะครับ สำหรับสั่งงานจักรพรรดิอยู่นะฮะที่เป็น แก๊งจักรพรรดิอยู่ในนั้นนะครับ แต่ว่าเขากลับพบกลุ่มลายที่ใช้เคลื่อนไหวกองพลเป็นหมากได้นะฮะเขาจึงคิดหนทางในการเป็นหัวหน้าอันธพาลด้วยการใช้โทรศัพท์เครื่องนี้นะครับ โดยการเสี้ยมให้อันธพาลพวกนี้ อัดกันเองจนพังพินาศไปเองนะครับ แต่เขาหารู้ไม่ว่าความซวยกำลังจะมาเยือน ตัวเขาในอีกไม่ไกลนี้นะครับ อ่าเป็นไงบ้างนะครับ แค่จักรวาลเดียวนะครับ ก็ล่อเวลาไปซะนานเลยนะ แต่ที่ผมพูดไปเนี่ยมันยังแค่ครึ่งเดียวของจักรวาลของ YLab นะครับ วันนี้ก็ถือว่าแนะนำจักรวาล YLab ไปหลายเรื่องแล้วนะครับ ก็หวังว่าจะมีเรื่อง ที่เพื่อนๆถูกใจบ้างไม่มากก็น้อยนะครับ สุดท้ายนี้ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ Memory Dream Fun ด้วยนะครับ สวัสดีครับ